สวัสดีค่ะ แนนพจมานนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แนนจะพามารีวิวรถรุ่น i ห้า eDrive สี่สิบ M Sport คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรหัสตัวถังใหม่นะคะ เป็นรหัส จี หกศูนย์ ค่ะ จะเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็มีระยะทางตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะคะ รองรับการชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จกระแสตรง ดี ซี นะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลวัตต์นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าแบบ Power Dome นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ตา BMW แบบนี้เลยนะคะ ล้อมรอบด้วยสีฟ้านะคะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบเรืองแสงนะคะ ก็คือ Iconic Glow ค่ะ แล้วก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้อีกด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าแบบชุดแต่ง M Sport แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี อัจฉริยะนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามพวงมาลัย และก็สูงต่ำอัตโนมัติให้อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับสีเทาดำสลับกันนะคะ และยังมีคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินให้อีกด้วยค่ะ ด้านข้างแล้วก็ขอบกระจกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านท้ายเลยนะ ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะมองเห็นชัดทางด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ เป็นดีไซน์แบบสามมิติ มาพร้อมกับโลโก้รุ่น i ห้า eDrive สี่สิบ ให้อีกด้วยค่ะ ค่ะ และคันนี้นะคะ ก็ยังมีระบบ Kick Sensor เปิดปิดฝาท้ายด้วยนะคะ พื้นที่ปริมาตรท้ายรถนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ลิตรเลยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวแนนพาไปดูห้องโดยสาร อ่า ตรงนี้ก่อน มาเลยค่ะ คันนี้นะคะจะรองรับแบบ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี ให้อีกด้วยนะคะ เป็นพื้นที่ในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะ Veganza นะคะ เป็นสี Espresso Brown นะคะ จะออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ Headroom Legroom นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังมีม่านด้านข้างให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีม่านหลังให้ด้วยค่ะ แนนจะพาไปดูในส่วนของคนขับกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดเลยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมระบบปฏิบัติการ แปดจุดห้า นะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ เป็น wireless charge พร้อมที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็เป็นที่เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมนูลัดต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น iDrive ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อันนี้จะเป็น My Mode การขับขี่นะคะอ่ามันก็จะมีหมวดตามนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีหลังคาซันรูฟด้วยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแนนไปพูดในเรื่องของราคากันเลยนะคะ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ แนนพาดูรอบคันคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนมาบอกราคากันเลยค่ะ คันนี้นะคะ i5 eDrive สี่สิบ M Sport นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น บี เอส ไอ Standard ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ หรือต้องการทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ หรือ Line ไอ ดี ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงแนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะพามารีวิวรถรุ่นต่อไปกันให้ดูเรื่อยๆค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ